สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการภูมิสมดุลไลฟ์กับอาจารย์พิเชษครับ วันนี้พิเศษมากๆเลย มีแขกรับเชิญ ซึ่งพลิกชีวิตสู้กับมะเร็งจนสำเร็จเรียบร้อยแล้วมานั่งอยู่กับเราวันนี้ครับ ขอสวัสดีครับคุณอ้อครับคุณอ้อมะยนนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ทราบว่าเป็นมะเร็งเต้านมมากว่าสิบปี
ค่ะ
ไม่ทราบว่าตอนนั้นเนี่ยพบ ตัวเองว่าเป็นมะเร็งเนี่ยได้ยังไงครับ
คำเจอก้อนเนื้อที่หน้าอกค่ะ ก็ใหญ่ประมาณหัวนิ้วโป้งมือ
อื
ค่ะ
ม แล้วตกใจมากไหมครับตอนนั้นที่
ก็ตกใจอยู่ค่ะ
อ๋อครับ
แต่ก็ไม่ไม่คิดจะรักษา
ทำไมครับผมทำไมไม่คิดปกติคนส่วนใหญ่จะรีบรักษาเข้าไปพบแพทย์ทันทีเลยทำไมคุณอ้อถึงตัดสินใจไม่ไม่รักษาแบบนั้นครับ
ค่ะ เพราะเรารู้จักหลายคนที่เป็นมะเร็งเต้านม เขาต้องไปตัดออก ตัดออกแล้วก็ฉายแสงให้คีโมตอนนั้นมันน่ากลัวมาก ก็เลยตัดสินใจไม่รักษา เพราะว่ากลัวว่าจะทนไม่ไหวกับการให้คีโมค่ะ
อืมครับปกติร่างกายอ่อนแออยู่แล้วหรือเปล่าครับหรือว่า แข็งแรงมาโดยตลอด
แข็งแรง ปกติค่ะ
อืมครับมีไม่มีสัญญาณมาก่อนหน้านั้นเลยใช่ไหมครับว่าจะเป็นมะเร็ง
ไม่มีสัญญาณอะไรเลย
อืมครับ แล้วช่วงที่อาการเริ่มพัฒนาการไปเนี่ยมีอาการยังไงบ้างครับคุณอ้อครับ
ร่างกายก็ปกติดีแต่ก้อนเนื้อก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ โตขึ้นเรื่อยๆ ประมาณสักห้าปีก็เริ่มผิดปกติ คือก้อนจะผิดรูปร่าง แล้วก็มีน้ำเหลืองไหลออกจากหัวนม
อืม
ค่ะ
แล้ว ตอนช่วงนั้นทานอาหารได้ไหมครับหรือว่า
ทานได้ปกติใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเลย
อืม
ค่ะ
แล้วทราบว่ามีอาการรุนแรงมากถึงขนาดที่ว่า ไม่สามารถเดินได้นี่เป็นช่วงไหนครับ
ตอนนั้นเต้านมระเบิดออก
อืม
รุนแรงเต้านมระเบิดออก แล้วก็หายใจไม่สะดวก เดินไกลไม่ไหว แล้วจากนั้นก็ค่อยเดินขึ้นบันไดไม่ไหว
ตรงนี้เป็นอยู่นานไหมครับคุณอ้อครับที่ มีอาการเหล่านี้ขึ้นมา
อาการเหล่านี้ก็เป็นมา นานพอสมควรค่ะ
แล้วทางครอบครัว มีความรู้สึกยังไงบ้างครับตอนที่ทราบข่าวว่าคุณอ้อได้เป็นมะเร็งที่นม
ก็ มีคุณสามีรู้อยู่คนเดียวค่ะ ก็ไม่ไม่ได้บอกให้ทางครอบครัวรู้ก็จะเงียบๆ ก็คือถ้าให้เขารู้กลัวจะทนความกดดันไม่ไหวที่ก็จะต้องให้ไปหาหมอเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ย ก็คือตัดสินใจไม่บอกใครรู้กันแค่สองคน
อืมครับเราได้รับกำลังใจหรือได้รับการปรึกษายังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ได้กำลังใจจากคุณสามีค่ะ แล้วก็ให้ควบคุมเรื่องอาหาร แล้วดูแลสุขภาพ อาหารทุกอย่างนี่ต้อง ควบคุมทั้งหมดเลย
แล้วคุณอ้อที่ไปประสบปัญหาที่ตอนช่วงนั้นทานไม่ได้เนี่ยฮะอาการรุนแรงถึงขนาดนั้นแล้วเนี่ย มีพบทางออกยังไงบ้างครับเกี่ยวกับ ที่เราจะอาการดีขึ้น
พอดีรู้จักกับภูมิสมดุล คุณสามีได้รู้จักภูมิสมดุลแล้วก็ได้เข้ามา ใช้ผลิตภัณฑ์ จากนั้นอาการดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืมครับ
สามวันก็เดินขึ้นบันไดได้ เดินขึ้นบันไดได้ถึงสิบเจ็ดขั้น แล้วจากนั้นก็ทุกอย่างอาการ ที่เคยเคยเป็นหนักๆจากการไอทั้งคืนเป็นตะคริว เป็นตะคริวแล้วก็ มันก็จะดีกลับมาเรื่อยๆ จนถึง ประมาณห้าเดือน ก็สามารถไปเที่ยวได้ ค่ะ
อืมครับไปเที่ยวได้เลยไปเที่ยวที่ไหนครับที่แรกที่คุณอ้อไป
ค่ะ ตลาดน้ำค่ะคุณสามีเอาไปทดสอบจริงๆคือไม่ไม่เชิงเที่ยวจับไปทดสอบว่าเราแข็งแรงดีหรือยังก็เลยจับไปทดสอบที่ตลาดน้ำให้ไปเดินระยะทางหลายกิโลเหมือนกันค่ะ
อ๋อครับ
ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
แล้ววันนั้นรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับที่ไปตลาดน้ำ
ไม่ไม่เหนื่อยค่ะแต่คนเดินตามนี่เหนื่อยกันเลย
อ๋อครับแสดงว่าได้กำลังได้รับกำลังใจที่ดีมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่อาการดีขึ้นแล้วไปเที่ยวได้แล้วกลับไปทำงานหนักเหมือนปกติไหมครับ
ทำงานปกติค่ะ ก็คือเป็นแม่ค้าอยู่ตลาดเนี่ยทำงานก็จะหนักกว่าคนที่ทำงานออฟฟิศอยู่แล้ว
อืม
ก็ทำได้
แล้วมีอาการกลับมาไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็ง
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะไม่ไม่มีกลับมา
ณปัจจุบันนี้ผ่านไปเวลานานเท่าไหร่แล้วครับ
ผ่าน จากที่ทานยามาค่ะ ก็สองสองปีสี่เดือน ประมาณประมาณนั้นค่ะ
ทราบทราบว่าไปได้ไปตรวจด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผลเป็นยังไงบ้างครับคุณอ้อเล่าให้ท่านผู้ชม
ไปตรวจค่ามะเร็ง ทราบว่าไปผลตรวจออกมาก็คือปกติ ค่าเท่าคนปกติทั่วไปค่ะ
อ๋อตอนถือว่าไม่มีเซลล์มะเร็งแล้วได้
ค่ะไม่มีเซลล์มะเร็งแล้วค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณอ้อด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณอ้อครับมีเคล็ดลับวิธีดูแลสุขภาพยังไงบ้างในช่วงที่เราอาจจะป่วยหนักที่สุด
ค่ะ
ท่านผู้ชมอาจจะกำลังเป็น ในระยะนี้อยู่ครับหรือช่วงที่คุณอ้ออาการดีขึ้นแล้วเนี่ยมีวิธีการดูแลสุขภาพยังไงบ้างครับ ในช่วงที่ตัวเองป่วยหนัก
ก็พักผ่อนเยอะๆทานอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเราแต่ว่าอาหารที่มะเร็งชอบเราจะเลี่ยงหมดเลย
อืมมะเร็งชอบอาหารอะไรบ้างครับ
ค่ะ <laughs> ก็จะเป็นจำพวกเนื้อค่ะ เป็นเนื้อแล้วก็นมไข่ แล้วก็ของหวาน แล้วอาหารที่ร้อนเอ่อที่เหมือนอาหารที่มีรสจัดอะไรเงี้ยก็จะเลี่ยงค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วช่วงที่อาการดีแล้วตอนนี้เป็นปกติแล้วเนี่ยคุณน้องมีวิธีการดูแลสุขภาพยังไงบ้างครับ
ก็ทานอาหารก็ปกติเหมือนคนทั่วไปแต่ก็จะงดที่มะเร็งชอบยังงดอยู่ก็คือกลัวกลับมาอีก แล้วก็มีออกกำลังกายบ้างเล็กๆน้อยๆคือไม่ไม่หักโหมค่ะนอนพักมากหน่อย
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าได้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเลยบวกกับการออกกำลังกายพร้อมกับเคล็ดลับสุขภาพดีแบบภูมิสมดุลนะครับแล้วคุณอ้อครับทิ้งท้ายสุดท้ายเนี่ยกับท่านผู้ชมที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งเต้านม
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ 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 ค่ะ
อาจจะคิดว่ากำลังจะต้องตัดทิ้งหรือหาทางออกไม่ได้
ค่ะ
อยากจะให้คุณอ้อช่วยฝากอะไรถึงผู้ที่เป็นมะเร็งอยู่ตอนนี้ให้กับท่านผู้ชมบ้างครับ
อืม
ในเรื่องของการตัดสินใจ
ค่ะ
รักษาหรือว่าดูแลร่างกายครับ
ค่ะ แต่ก็อยู่อยู่ที่อยู่ที่ตัวเราว่าจะยอมยอมตัดหรือเปล่าแต่ถ้าถ้าเราไม่ยอมตัดก็ลองเข้ามาคุยกับภูมิสมดุลแล้วเราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นกำลังใจ
ค่ะ
นะครับดีๆจากคุณอ้อนะครับแล้วก็คิดว่าคุณอ้อจะเป็นที่ปรึกษาหรือว่าได้คุยกับคนที่เป็นมะเร็งเนี่ย
ค่ะ
หลายหลายหลายเคสแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้ได้ได้ให้กำลังใจหรือว่าให้คำปรึกษายังไงบ้างครับ
ส่วนมากก็จะเล่าอาการตัวเองให้ฟังแล้วให้ดูดูตัวเราเป็นตัวอย่างว่าเราตัดสินใจแบบนี้เรามีชีวิตรอดมาได้แต่บางคนถ้าตัดสินใจอีกทางหนึ่งเขาก็อาจจะอยู่หรือไม่อยู่แต่เราก็ไม่ได้ตามผลเขาแต่ส่วนใหญ่ที่คนสนิทที่รู้จักก็คือส่วนมากจะไม่อยู่
อืม อ๋อล่ะครับ
จะไปหมด
อื
<laughs> ค่ะ
มก็ตอนนี้ถือว่าคุณอ้อได้เป็นเป็นกำลังหลักในการที่จะให้คำปรึกษากับผู้ที่มีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
นะครับมะเร็งเต้านม
ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณอ้อเป็นอย่างมากเลยที่มาให้ประสบการณ์นะครับดีๆกับท่านชมแล้วก็มีเคล็ดลับวิธีการดูแลสุขภาพเพื่อต่อสู้กับมะเร็งเต้านมด้วย
ค่ะ
นะครับต้องขอขอบคุณคุณอ้อเป็นอย่างสูงครับและก็เดี๋ยวในช่วงต่อไปนะครับหลายท่านเนี่ยคงจะอยากทราบแล้วว่า
ค่ะ
การดูแลสุขภาพอย่างไรด้วยภูมิสมดุลสู้กับมะเร็งเต้านมนะครับสมัยนี้ไม่ต้องตัดเต้านมทิ้งแล้วนะครับยังมีทางออกอีกมากมายหนึ่งในทางออกนั้นคือนวัตกรรมภูมิสมดุลครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์นะครับซึ่งจะมาให้ความรู้สาเหตุของโรคมะเร็งเต้านมว่าเกิดขึ้นจากอะไรนะครับเรามีวิธีการต่อสู้อย่างไรด้วยภูมิสมดุลนะครับวันตอนนี้อาจารย์พิเชษฐ์ได้มาอยู่กับพวกเราเรียบร้อยแล้วครับนะครับขอต้อนรับ อาจารย์พิเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ตอนเที่ยงเที่ยงแบบนี้ ครับ ก่อนอื่นต้องขอถามเรียนถามอาจารย์เลยว่าอันนี้ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์ ของภูมิสมดุลเลยใช่ไหมครับแล้วก็คุณอ้อนี้ มหัศจรรย์อย่างมาก
มหัศจรรย์มันแน่นอน
ครับ
แต่เป็นความปิติยินดีของคณะนักวิจัยออเปอเรชั่นมาก
ครับ
ว่ามีรายหนึ่งซึ่งเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แน่นอนแล้ว ระยะสุดท้ายแล้วโดยตอนที่รับทราบจากคุณชาญซึ่งเป็นสามีของคุณอ้อนะฮะว่าคุณคุณคุณอ้อเนี่ยเขาต้องคลานขึ้นบันได
ครับ
แล้วก็ตอนนั้นก็คือ ตัดสินใจแล้ว ว่าไม่รักษาเป็นยังไงก็เป็นกันนะแต่ว่า เมื่อได้ทราบว่าไม่กี่วัน เธอเดินขึ้นบันไดได้แล้วหลังจากนั้นก็ดีวันดีคืน แล้วที่ดีใจที่สุดก็คือได้เห็นคุณอ้อและคุณชาญ ไปอยู่เป็นเพื่อนผมที่เอสพนาทุกๆวันเสาร์ที่สองและที่สี่
อืม
คุณอ้อก็ไปให้กำลังใจคนอื่นนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมว่าเมื่อตัวเองมีคนชีวิตดีขึ้นแล้วหายเป็นปกติแล้วก็ไปให้กำลังใจของคนอื่นซึ่งกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง
ครับ อืม
ผมว่าคุณอ้อนี่โชคดีอย่างก็คือว่าได้กำลังใจที่ดีมากจากคุณชาญผู้เป็นสามีนะครับ
ครับ
ถ้าแล้วก็คุณชาญเองก็ศึกษาเรื่องนี้ จนกระทั่งผมว่าแกเก่งเรื่อง ภูมิสมดุลมากกว่าผมแล้วตอนนี้นะศึกษาจนกระทั่งต้องเรียกว่าศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชาญ
ครับ ท่าน ท่านผู้ชมอยากอาจจะยังอยากจะเห็นดอกเตอร์ชัน ในโอกาสหน้าเนี่ยต้องเชิญมาคุยด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ก็ก็เป็นที่เรื่องที่ยินดีนะครับแล้วจากตรงนั้นนะก็เป็นประสบการณ์ของเราว่า เราไม่ได้เลยนะฮะว่ามะเร็งเนี่ยที่ผ่านมาเราดูแลได้อยู่แล้วแต่ว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยเราดูแลได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วว่าที่ผ่านมาเราจะมีผู้ที่มีปัญหาให้เข้าเข้ามาที่เขาไม่อยาก ดูแลโดยใช้เคมีและฉายแสง
ครับ
เขาก็เข้ามาในโครงการไอ้แอป Cancer Moonshot ของเราเนี่ย เปิดให้ผู้ที่ไม่ต้องการทำเคมีฉายแสงใช้นะฮะก็พบมาทุกอย่างก็ดีขึ้นแต่ที่เห็นชัดเจน ที่สามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนที่สุดคือมะเร็งนะครับเพราะเราก็คิดว่าจะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆเป็นผู้ที่มีความสามารถในการแนะนำ
ครับ อืม
การดำรงชีวิต เพื่อให้รอดพ้น จาก อันตรายจากมะเร็งเต้านมได้
ครับ
มันตามสโลแกนของเราว่ารักษาเต้านมได้
ด้วยภูมิสมดุล
ด้วยภูมิสมดุลนะครับคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา นอกจากไม่ต้องตัดแล้วผิวหน้าใสขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
นะครับ
ก็อยากให้อาจารย์ลองเจาะลึกนิดนึงครับตอนนี้ว่าเรื่องของมะเร็งเต้านมเนี่ย
ครับ
มันเกิดมาจากสาเหตุอะไรแล้วก็ภูมิสมดุลเนี่ยเข้าไปทำงานอย่างไรครับ
ครับ ครับประการแรกทีเดียวสิ่งที่คุณอ้อใช้
ครับ
ก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับ
ที่เราพัฒนาจากการสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบก
ครับ
เฉพาะส่วนที่ทำงานกับเม็ดเลือดขาวได้แล้วก็ เข้าไปสร้างร่างกายให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลในกรณีก็คือร่างกายมีภูมิคุ้มกันที่พร่องไป เราก็สร้างให้สมดุลให้มีภูมิคุ้มกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ร่างกายก็จัดการกับกับไอ้ ปัญหานั้นได้นะครับ ในการทดสอบของแคปซูลของเราที่คุณอ้อได้ใช้เนี่ย หากว่าใช้สี่แคปซูลต่อวันเป็นเวลาสิบห้าวันแล้วเจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูเราจะพบว่าอาสาสมัครนี่จะมีการเพิ่มขึ้นของเม็ดเลือดขาว T helper หนึ่ง T helper เก้า แล้วก็ T helper สิบเจ็ด สองเท่า สองเท่าและห้าเท่า
อืม
ทั้งเม็ดเลือดขาวสามตัวนั้นอ่ะก็จะไปทำหน้าที่ กระตุ้นเม็ดเลือดขาวนักฆ่าหรือเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในร่างกายของเราอีกทีนะครับแล้วเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตก็จะทำหน้าที่ไปจัดการกับสิ่งแปลกปลอมในร่างกายกรณีนี้ก็คือเซลล์มะเร็งนะครับ
อืมครับ ครับ
เพราะเราจะเห็นว่าเราจากการใช้อาหาร ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันก็ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
อืม
ซึ่งทำหน้าที่จัดการกับเซลล์มะเร็งแล้วมันก็จัดการเฉพาะเซลล์มะเร็งนี่แหละหรือสิ่งแปลกปลอมอื่นๆเช่นเชื้อราแบคทีเรียไวรัสนะครับแต่เซลล์ปกติ
อ๋อ
มันจะไม่แตะเลย
อ๋อ
เพราะนั่นคือเซลล์ในร่างกายเขาก็คือเซลล์ในร่างกายเหมือนกันเพราะนั้นผลข้างเคียงไม่มี
อ๋อ
เมื่อให้ไปเรื่อยๆเซลล์มะเร็งฝ่อลงฝ่อลงฝ่อลงนะครับ
ครับ
ก็นอกจากนี้สิ่งที่ใช้มันยังไปเพิ่มคอลลาเจนเพราะฉะนั้นผิวสวยหน้าใส
เป็นผลพลอยได้อีก
อย่างเห็นคุณอ้อเมื่อกี้นี่นะครับนะก็เป็นผลพลอยได้อีกนะครับ
ครับ
โอเค ทีนี้ นอกจากว่ามันไปสร้าง ภูมิคุ้มกันให้มากขึ้นและไปกระตุ้นเม็ดขาวเพชฌฆาตให้มี ไปติดเทอร์โบนะฮะไปติดเทอร์โบเม็ดขาวเพชฌฆาตจัดการกับเซลล์มะเร็งแล้วนะครับ เราทำโดยการกระตุ้นเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกัน ที เอช หนึ่ง ที เอช เก้า ที เอช สิบเจ็ด นะครับ
ครับ
แล้วก็ หน้าที่ที่สอง เราก็พบว่าครับองค์ประกอบ จี เอ็ม วัน ซึ่งเราใส่เข้าไปในแคปซูลนะครับสามารถฆ่าเซลล์มะเร็งเต้านมได้โดยตรงจริงๆมีข้อมูลในห้องปฏิบัติการว่า ประสิทธิภาพในการฆ่าเซลล์มะเร็งของ จี เอ็ม วัน เนี่ย สูง ไม่แพ้ยาคีโมที่เขาใช้อยู่เลย
อื
นะแต่ยาคีโมคุณคุณแม่ก็ก็ทราบดีว่า
ม มีผลข้างเคียงเยอะ ครับ
มันมีผลข้างเคียงเยอะนะเพราะพัฒนามาจากอะไรก็ไม่รู้สังเคราะห์ขึ้นมาแต่ของเรามันมาจากสกัดมาจากมังคุด
ใช่ครับ ธรรมชาติ
เรากินเข้าไปไหลแล้วนะเพียงแต่ว่าเราไปเจอว่ามันมีประสิทธิภาพตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น
ธรรมชาติล้วน
เราก็สามารถเจอฆ่าเซลล์มะเร็งได้อีกวิธีหนึ่งนอกจากการใช้ภูมิคุ้มกันไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตนะครับ
ๆครับ
และต่ อมาก็มีคนเอาวิจัยเอา จี เอ็ม วัน นี้ไปทดสอบที่เมืองจีนนะนะฮะเขาก็พบว่า
ฮะ
จี เอ็ม วัน เนี่ยหรือมันจะทำให้เซลล์มะเร็งเต้านมหยุดการสังเคราะห์ไขมันได้ แล้ว
อืม
เซลล์มะเร็งเต้านมก็จะฝ่อไปเอง เพราะคุณน่าจะเห็นไหมครับ
ครับ
เราจะมีวิธีการจัดการกับเซลล์มะเร็งเต้านมหนึ่งใช้เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
ครับ
ไปจัดการซึ่งถามว่าประสิทธิภาพตรงนี้เยอะไหม เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในร่างกายของเราเนี่ย ถ้าเราจะไปคำนวณแล้วผมเชื่อว่ามีจำนวนมากกว่าเซลล์มะเร็งในร่างกาย
อืม
มันน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟเนาะเพราะฉะนั้นนี่คือกลไกที่ดีที่สุดที่มีประสิทธิภาพที่สุดส่วนในกลไกที่บอกว่าไปจัดการกับเซลล์มะเร็งโดยตรงเหมือนกับคีโม
ครับ ครับ
ซึ่งแต่ว่าของเราไม่มีผลข้างเคียงนี่นะครับแล้วก็ทำให้เซลล์มะเร็งเต้านมหยุดการสังเคราะห์แล้วก็มันฝ่อไปเองเนี่ย
ครับ
นะครับประสิทธิภาพเป็นประสิทธิภาพเสริมเข้ามาเสริมเข้ามา
อืม
ลำพังถ้ามีประสิทธิภาพแค่นี้เองเราผมจะว่าเราจัดการไม่ได้
ครับ
ที่สำคัญที่สุดคือการสร้างภูมิคุ้มกันสมดุล
ครับ
นะครับ
ตรงนี้ก็ถือเป็นหัวใจเลย
ครับ ใช่ครับหัวใจเลย
อาจารย์ครับแล้วตอนที่เป็นมะเร็งเข้ามาโจมตีร่างกายครับทำไมเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันถึงหายไปฮะถือว่าน้อย
คือ
มันไปหายไปตรงไหนครับ
ครับ คือตามปกติเราจะไม่เป็นอะไรเลยนะถ้าร่างกายเรามีภูมิสมดุล
ครับ
เม็ดเลือดขาวสร้างเม็ด ที เอช หนึ่ง ที เอช หลั่งสารออกมาจากเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันในลักษณะปกติ ร่างกายของเราจะไม่เป็นอะไร แต่เมื่อมีภาวะ ผิดปกติใดๆตามอาจจะการกินอาหารอาจจะการไม่พักผ่อนไม่เพียงพอจะมี การได้สารพิษเข้าไป
ครับ
นะหรือไปติดเชื้ออะไรก็แล้วแต่ มันก็จะมีภาวะที่ทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยเปลี่ยนแปลงหลั่งสารไปก็เกิดทำให้ภูมิไม่ไม่สมดุล
อืม อืม
อย่างกรณีนี้ก็คือว่าทำให้เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันมันลดประสิทธิภาพลง
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ความสามารถในการจัดการกับเซลล์มะเร็งมันก็เลยลดน้อยลงครับ
อืมเราเลยต้องเทอร์โบให้กับ
ใช่ครับ
เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
เราก็ไปติดเทอร์โบเม็ดเลือดขาวซึ่งซึ่งตรงนี้กว่าที่เรามาถึงตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่า เราก็ใช้เวลานานพอสมควร
ครับ
แต่เมื่อเราเข้าใจตรงนี้เราก็คิดว่าโอ้เราพอเราใจใจปุ๊บดูเรกาเลย
อืม
พอถ้าสามารถเราสามารถคำนวณ ควบคุมเม็ดเลือดขาวได้ให้มันหลั่งสารมากขึ้นน้อยลงตามที่เราต้องการเราจะสามารถใช้ศาสตร์ของภูมิคุ้มกันดูแลสุขภาพได้ทุกๆอาการ
โอ้
โดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆครับ
สุดยอดเลยครับ
อันนี้คือนวัตกรรมที่เรานำประกาศแล้วก็หวังว่า นวัตกรรมนี้ศาสตร์นี้ จะได้มีโอกาสจารึกเป็นสมบัติของแผ่นดินไทย ช่วยเหลือคนไทย แล้วก็ช่วยเหลือมนุษยชาติต่อไปครับ
โอ้โหน่าภูมิใจมากเลยนะครับ
ครับ
ครับ
ทีนี้กรณีของของคุณอ้อนี่นะครับ เมื่อกี้นี้บอกว่าไปตรวจ
ครับ
เลือดแล้วพบว่าเซลล์มะเร็งไม่มีแล้วนะครับ
ครับ
ค่าที่คุณอ้อตรวจแล้วก็ส่งมาให้เราดูนะของคุณอ้อ ซี เอ หนึ่งห้าสาม อยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะครับขณะที่คนปกติ ที่ไม่เป็นเซลล์ที่ไม่มีมะเร็งต้องไม่เกินสามสิบเอ็ด
อืม
ของคุณอ้อมไม่เกินอยู่ในภาวะที่โอเคนะครับแล้วนอกจากนี้การทำงานของตับของไตที่คุณอ้อจริงๆผมสิ่งที่ผมห่วงมากที่สุดคือตับไตจะทำงานมีปัญหาหรือเปล่าเพราะคุณอ้อผมให้อะไรที่ให้คุณอ้อใช้เนี่ยมากกว่าคนปกตินิดนึง
ครับ ครับ
เพราะกรณีอย่างเนี้ย
เราต้องเราต้องเร่งใช่ไหมครับเราต้องเร่ง
แน่นอนนะต้องได้รับการครับ แต่ว่าผ่านไปสองปีผลที่ออกมาก็ตับไตใช้ทำงานดีมากเลย
อืม
ประสิทธิภาพดีของผมอีก
โอ้สุดยอดเลย
นะ ครับ นะทีนี้ก็ คือสิ่งที่เกิดขึ้นกรณีนี้ครับคุณคุณแน่ครับกรณีคุณอ้อเนี่ยเป็นกรณีแรกที่เราให้มั่นใจว่ามะเร็งเต้านมเราจัดการได้แน่นอน
อ๋อ
ครับ
ครับ
ก็มี อาสาสมัครอื่นที่เข้ามา รายนี้เป็นมะเร็งเต้านมอยู่ หลายปีเข้าใจว่าหลายปีแล้ว
ครับ
แต่ไปหาแพทย์ สามรายจากสองโรงพยาบาลทั้งรัฐและเอกชนเขาก็บอกว่าให้รีบตัด แล้วก็เคมีและฉายแสง
อืม
เนื่องจากว่ารายนี้เนี่ยเขารู้จักผลิตภัณฑ์ของเราดีนะฮะ
ครับ
เขาก็ไม่ทำนะก็เลยมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอยู่ก็คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยๆเต้านม หัวนมซึ่งเคยหุบลงไปข้างล่าง
ครับ
เริ่มโผล่ขึ้นมาหลังจากอาทิตย์ที่สี่นะครับ
ครับ
แล้วอาการเจ็บอาการผิดปกติทั้งหลายแหล่ก็เริ่มเหมือนกับไม่รู้สึก นะครับเกือบเป็นปกติแล้วแล้วการตรวจเลือดในสัปดาห์ที่หกนะฮะสัปดาห์ที่หกก็พบว่าค่า ซี เอ หนึ่งห้าสาม มันก็อยู่ที่ สิบสี่จุดห้า ขณะที่คนปกติต้องไม่เกิน สามสิบเอ็ด นี่ก็ปกติครั้งหนึ่ง
โอ้กลับมาปกติ
เพราะนั้นหกในหกสัปดาห์ก็เลือดก็ไม่เกิดอะไรแล้ว
เพียงหกสัปดาห์เองนะ
ครับครับทีนี้รายนี้อยู่ที่อาบูดาบีนะฮะ
ครับ
เราอยากจะให้เธอเข้าไปทำแมมโมแกรมแล้วก็ เอ็ม อาร์ ไอ หรือหรือหรือ อัลตราซาวด์นะครับ
ครับ
เพื่อจะให้แน่ใจว่ามะเร็งสามก้อนซึ่งเคยมีอยู่เดิมเนี่ยหายไปนะครับแล้วเราก็จะประกาศฉลองชัยชนะอีกที
อ๋อครับ โอ้
ก็ต้องบอกว่าเรามีกรณีที่เป็นมะเร็งเต้านม สี่ห้ารายอยู่ขณะนี้นะครับทุกๆรายได้ผลดีหมด
ครับ อืม
แต่เวลามันไม่เอื้อที่ทำให้ผมเอามาแจกรายละเอียดแจกแจงรายละเอียด
ครับ
รอโอกาสไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าหากว่าผมประกาศครบห้ารายแล้ว ผมทำรายการอย่างนี้แล้วก็ทำให้เป็นเป็นกิจลักษณะก็เชื่อว่าระบาดก็รักษาเต้านมไว้ได้เพื่อไม่ต้องไม่ต้อง คีโมฉายแสงไม่ต้องผ่าตัด
ครับ
เราก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญเนาะ
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญในการช่วยคน
อืม
เพราะมะเร็งเต้านมเนี่ยทุกๆอาทิตย์เนี่ยจะมีคนเป็นมากขึ้นในประเทศไทยนะครับสี่ร้อยคน
โอ้เยอะมากเลยฮะ
นะแล้วปัจจุบันนี้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายแหล่ก็บอกไปตัดออกเถอะแล้วก็เคมีฉายแสง
ครับ
อ่าเพื่อเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่เขาจะทำแล้วก็ อาจจะได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดมากกว่าการทำคีโมฉายแสงไม่ต้องตัดออก
ครับ
แต่ถ้าเรามีทางเลือกไม่ต้องตัดออกล่ะ
อืมน่าสนใจกว่า
อะไรจะเกิดขึ้นน่าสนใจไหมครับแล้วผมก็คิดว่าโหดนะถ้าคนเป็นนิดเป็นหน่อยถูกตัดบอกเนี่ยโหดมากเลยนะครับ
ครับ ครับ ความรู้สึกก็จะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เราก็คิดว่าเราจะพัฒนาตัวเองเนี่ยให้ภูมิสมดุลเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะดูแล
หดหู่ลงด้วย
การรักษาเต้านมไว้ ได้ด้วยภูมิสมดุลครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์พิเชษฐ์เป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ครับ
ที่มาให้ความรู้แล้วก็ให้ได้รับแรงบันดาลใจดีๆนะครับจาก
ครับ
ผู้ชมนะครับแล้วก็ในสัปดาห์หน้านะฮะจะมีเคส ของเรื่องของข้อเข่าเสื่อม
ครับ
มีคนถามเข้ามาเยอะมากครับสนใจมากเรื่องของข้อเข่าเสื่อม
ครับ ครับ
เราจะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
พร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษครับ
โอเคครับ
ซึ่งแต่ก่อนต้องนั่งรถเข็นนะครับต้องบอกว่านั่งรถเข็นเข้ามาแต่ตอนนี้เนี่ยเดินเหินได้ปกติแล้ว
กระโดดได้ด้วยไหม
กระโดดได้ด้วยครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้าต้องมาติดตามชมกันครับ
อืมครับ ครับมาชมมหัศจรรย์ของภูมิสมดุล
ครับ
อีกแง่มุมหนึ่ง
ครับผมครับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพสามารถโทรมาที่ call center ได้นะครับวันจันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับเวลา เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็นนะครับหรือถ้าท่านใดมีปัญหาสุขภาพสามารถทิ้งความไว้ใน inbox ของ Facebook ภูมิสมดุลได้นะครับวันนี้ผมและอาจารย์พิเชษต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม